สวัสดีครับ พบกับ D I Y by tae สี่สาม เอ็ม อี นะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ที่ไม่ได้เน้นเรื่องของการ D I Y เท่าไหร่นะครับ แต่เป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ตอนนี้ รถผมก็ครบระยะอีก หมื่น กิโลนะครับ ที่ สองแสนแปดหมื่น กิโลเศษๆนะครับ ก็โดยปกติ การบำรุงรักษาการ maintenance ในรอบนี้เนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ แต่รอบนี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่องก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยววิ่งอีก ห้าพัน โลถึงจะเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับ แล้วก็เฟืองท้ายเพราะว่าผมเพิ่งเปลี่ยนไปตอน สองแสนเจ็ดหมื่นสามพัน นี่เองนะครับ อ่า แต่ทีนี้ จุดที่อยากจะเอามาแชร์ให้ดูนะครับ คือรถผมเนี่ยปกติจะเติม ดีเซลพรีเมียมตลอดเลยนะครับ แล้วก็ตัว กรองโซล่าเนี่ยหรือกรองน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ย ผม โดยปกติตามคู่มือแนะนำให้เปลี่ยนทุกๆ สี่หมื่น โลนะครับ แต่ผมเองเนี่ยเนื่องจากรถใช้งานอ่ามีการปรับแต่ง modify นิดหน่อยนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนทุกๆ สามหมื่น โลนะครับ รอบที่แล้วเปลี่ยนไปตอน สองแสนห้าหมื่น โล เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูสภาพกันนะครับ ว่ารถที่เติมดีเซลพรีเมียมตลอดเนี่ย วิ่งที่ระยะ สามหมื่น โลเนี่ยสภาพของไส้กรองอ่ะมันจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปชมกันครับ ก่อนที่เราจะมาตรวจเช็คสภาพกรองโซล่านะครับ เดี๋ยว ผมพาดูรอบๆบริเวณที่ติดตั้งก่อนนะครับ ในส่วนของ Isuzu มิว เซเว่น นะครับ แล้วก็ตัวพวก D-Max นะครับ ที่เป็นโมเดล เก่านะครับ ก็ตัวกรองโซล่าจะอยู่ใต้ท้องตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปลั๊กถ่ายน้ำมันนะครับ ซึ่งก่อนเราถอดกรองก็ควรจะถ่ายน้ำมันออกก่อนนะครับ ด้านบนเนี่ย จะมีรูหายใจตรงนี้เป็น น็อต เบอร์สิบนะครับ หรือว่าจะใช้ไขควงแฉกไขก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้ก็เป็น ปลั๊กเซ็นเซอร์ ของเซ็นเซอร์กรองนะครับ ก่อนอื่นก็คลายออก ผมก็จะคลาย สกรูท่อสกรูรูหายใจของ ตัวกรองก่อนนะครับ ตัวหม้อกรองเนี่ย จริงๆแล้วจะมี เครื่องมือพิเศษอยู่นะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ซื้อไว้ใช้เพราะนานๆจะใช้ที ถ้ามันแน่นมากเนี่ยผมจะใช้ ตัว คีมล็อกโซ่นะครับ คลาย ก็แนะนำนะครับ เวลาทำงานใต้ท้องรถตรงนี้ก็ ทำอยู่กับน้ำมันพวกนี้ใส่แว่นตานิรภัยด้วยจะเป็นการดีนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยว ถ่ายน้ำมันให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็จะถอดตัวท่อ น้ำมันนะครับ เดี๋ยวพักเครื่องไปก่อนนะครับ ก็ระหว่างที่เราเดนน้ำมัน ดีเซลนะครับ ออกจากตัวหม้อกรองนะครับ ก็ ผมก็ถอดตัวปลั๊กเออ ออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ปลั๊กเซนเซอร์ ตัว connector connector ก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ตัวปลั๊กมัน ซึ่งตอนนี้ จริงๆก็แตกไปตั้งแต่ตอนประมาณแสนปลายๆแล้วแต่ก็ยังไม่ได้เบิกมาเปลี่ยนนะครับตอนนี้ ต่อไปเดี๋ยวผมก็จะ ถอดท่อยางก่อนนะครับ ก็เดี๋ยว ส่วนของการเดนน้ำมันเนี่ย ถ้าเกิดใครกลัวเลอะหรือว่าหรือบริเวณที่ทำงานลมมันค่อนข้างแรงนะครับ แนะนำให้หา สายยางนะครับ มาต่อกับตัวหางปลาสำหรับถ่ายน้ำมัน ด้วยก็ดีนะครับ ไม่งั้นมันจะปลิว ท่อน้ำมันก็ระวังด้วยนะครับตอนถอด อันนี้แหละเวลานั้นน้ำมันไหลเข้าตาโอเคก็ไม่แน่นมากนะครับ โยกนิดนึงระวังนะครับ ก็อย่าโยกแรงเดี๋ยวถ้าเกิดตัวหม้อกรองมันกรอบมันจะหักนะครับ โอ เค ครับ ครับ ตอนนี้ก็เดนน้ำมันออกเรียบร้อยแล้วครับ ตอนแรกเนี่ยประสบปัญหานิดนึงนะครับ ตอนแรกผมจอดรถนะครับ หน้าทิ่มลงไป หน้าบ้านซึ่งมันเป็น slope นิดนึง ผมน้ำมันมันก็เลยไหลไม่หยุดนะครับ ด้วยแรงเฉื่อยของน้ำมันเอง แล้วก็มันมีรูหายใจนะครับ พอน้ำมันไหลออกมา มันก็ไหลตามกันมาเรื่อยๆ เหมือนเราทำการลักน้ำนะครับ เหตุผลก็คือ น้ำมันมันมีเกือบเต็มถังครับ ตอนนี้ อยู่ยังตกมาไม่ถึงขีดหนึ่งเลยครับ อยู่ตกลงมาแค่ครึ่งขีดแรกนะครับ ก็ตรงนี้ก็ระวังไว้นิดนึงนะครับ ถ้าเกิดใครจะเปลี่ยนกรองโซล่าตอนที่น้ำมันเต็มถังอยู่ ตอนนี้ผมก็จอดให้ให้หน้า เงยขึ้นนะครับ หน้ายกขึ้นแล้วก็ยกล้อลอยนะครับ นี่ก็เดนน้ำมันออกหมดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะถอดกรองนะครับ ตอนนี้เราก็เดนน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ ก็จะไขออกครับ นี่ลองบิดดูแล้วนะครับ ก็มือบิดได้อยู่นะครับ เพราะว่า ตอนที่ถ่ายน้ำมันออกเนี่ยผมเปิดตัว ดูระบายข้างบนด้วย มันก็เลยทำให้มันไม่แน่นมากจนเกินไป พอจะไขออก พอจะหมุนด้วยมือได้อยู่นะครับ แรงมันแค่ ยี่สิบห้า นิวตัน ใส่ถุงมือก็บิดได้อยู่นะครับ โอเคแต่ถ้าเกิดแน่นนะครับก็ใช้ครีมล็อกโซ่ ได้นะครับ ให้มีน้ำมันค้างอยู่บ้างนะครับ ธรรมดา นี่ก็เอาถาดรองให้เรียบร้อยนะครับจะได้ไม่เลอะเทอะ ก็ยุคนี้น้ำมันแพงนะครับน้ำมันเก่าที่ถ่ายออกมาแล้วก็ เอา ใส่ไว้ในถังเก็บไว้แล้วกันในแกลลอนนึงครับจะได้เอาไว้ใช้ล้าง ชิ้นส่วนล้างเครื่องมืออะไรได้เวลามันเลอะมากๆโอเคเดี๋ยวเอากรองออกมาดูกันข้างนอกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวกรองนะครับอายุการใช้งานสามกรองโซล่าอายุการใช้งาน สามหมื่น โลนะครับก็งัดออกง่ายๆนะครับตัวนี้โอลิงยังติดเอตัวซีลยังติดอยู่ข้างบนนะครับ นี่นะครับก็ เป็นสีดำเหมือนกับการใช้ดีเซลธรรมดานะครับแต่ว่า สภาพจะดำน้อยกว่านะครับจากที่ผมเคยที่ผมสังเกตมานะครับ ก็จะเป็นแค่สีดำไม่เคยเปลี่ยนสี เทียบกับเนี่ยครับอันนี้เป็นของใหม่นะครับแกะกล่องอ่ะเดี๋ยวดู part number นิดนึงนะครับ อันนี้ผมไปเบิกที่ศูนย์มาเลยนะครับเพราะว่าพอดีไปซื้ออะไหล่มานะครับวันนั้น ก็ part number นะครับแปดเก้าแปดหนึ่งสี่เก้าเก้าแปดสองนะครับขีดศูนย์ ครับตัวกรองโซล่า ของแท้ก็จะมีคู่มือมาให้ด้วยนะครับ โอเค ดูกันชัดๆนะครับ ของใหม่ของเก่า เนี่ยโดนถุงมือจับดำแล้วนิดเดียว <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับมันก็เป็นเปลี่ยนสีเฉยๆนะครับแต่สภาพกรองก็ไม่ได้แย่มากนะครับกระดาษอะไรก็ยังดีอยู่ไม่เปื่อยยุ่ยนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีคราบโคลนหรือว่าเป็นคราบไขอะไรติดอยู่นะครับ นะครับของแท้ก็จะมีนะครับโอลิง โอลิงมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ยางลูกยางอันนี้ตัวบนสำหรับใส่ นะครับในนี้ ทีนี้เรามาลองมาดูในส่วนของ ตัว หม้อกรองนะครับหม้อกรองก็มีเศษฝุ่นนิดนึงนะครับติดตะกอนเป็นฝุ่นผงเล็กๆอยู่นะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปทีนี้ผมก็จะเอาไปทำความสะอาดหน่อยนะครับล้างพวก เศษฝุ่นเศษ ผงที่นะครับที่มันติดอยู่ในนี้ก่อนแล้วก็เป่าให้แห้งนะครับ ครับทีนี้เดี๋ยวเราก็มาเปลี่ยนนะครับโอลิง ตัวใหญ่นะครับตัวนอก ของตัวปั๊มมัน ก็ถ้าจะให้ดีนะครับเอาน้ำมัน ดีเซลนะครับชโลม ไปที่โอลิงสักนิดหนึ่งนะครับมันจะได้เข้าง่ายๆนะครับ แค่นี้นะครับแล้วก็ ตัว อันนี้ยางนะครับที่ให้มาใหม่ก็ ชโลมน้ำมันนิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่ไปที่ตัวกรองนะครับ ก็สำหรับใครที่ใช้งานตามระยะนะครับ สี่หมื่น โล แล้วเป็นน้ำมันพวกดีเซล บี สิบ หรือว่าอาจจะเป็น B ที่สูงกว่านะครับ ใครมีคลิปมาแชร์กันก็ดีนะครับ จะได้มาเปรียบเทียบกัน ผมก็อยากเห็นเหมือนกันนะครับ สำหรับใครที่ใช้งานทั่วไปเนี่ยก็เปลี่ยนที่ สี่หมื่น โลก็โอเคนะ คงไม่ใช่ปัญหา แต่ว่าผมก็บำรุงรักษามากเป็นพิเศษนิดนึง เพราะว่าเราก็ใช้งานหนักนิดนึง เพราะเป็นการเป็นรถที่มีการปรับแต่งเครื่องยนต์นะครับ ก็หลังจากที่เราใส่โอลิงด้านนอกเสร็จนะครับ แล้วก็ตัว ลูกยาง ตัวนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ประกอบเข้านะครับ ดันให้เข้าที่ ดังนั้นตอนประกอบขึ้นด้านบนก็ไม่มีปัญหาเลยละ แต่ก็ อันนี้งานเข้านิดนึงนะครับ <laughs> เซ็นเซอร์ลูกลอย หมดอายุแล้วครับ ขาด เดี๋ยวงวดนี้คงต้องเบิกจริงๆแล้ว ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวใช้งานไปก่อนนะครับ ขั้นตอนการประกอบเข้าก็เหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรก็แค่ไขเข้าไปนะครับ พอตึงมือนะครับ สุดแล้วก็ประกอบท่อน้ำมันนะครับ ไล่ลมในระบบน้ำมัน ไล่ลมก็ ของ D-Max เก่า แล้วก็ของ Isuzu มิว เซเว่น เนี่ยจะมีวาล์ว ไล่ อ่า เดี๋ยวผมเอาให้ดูแล้วกัน วาล์ว ไล่น้ำมันนะครับ อยู่ตรงนี้ ก็ขายออก แล้วก็บิดกุญแจออน ประมาณ สองสาม ครั้งนะครับ ก็ไล่ลมหมดแล้ว เพราะว่ารุ่นนี้จะยังเป็นรุ่นที่มีปั๊มติ๊กอยู่ในถังอยู่นะครับ ก็คลิปนี้ก็สั้นๆเอาแค่นี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ